สวัสดีครับเพื่อนๆครับพี่กบอยู่กับพี่หานนะครับสวัสดีครับพี่หาน
ครับสวัสดีครับ
ครับนี่วันนี้พี่หานพามาดูเห็นบอกว่าทุเรียน เป็นไงครับพี่โฉบสารไปแล้วใช่ไหมครับ
อ่าครับ จบเมื่อวันที่ยี่สิบ
โฉบมารอบหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะ
อ่า
แล้วปีนี้สะสมอาหารมากี่รอบครับ
ตอนนี้สามอะว่าจะอีกอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
เพราะหน้าหน้าหน้าสองหลังสอง
อืม หน้าสองหลังสองคือยังไงฮะ
ก็ก่อนจบสารก็สะสมสองครั้ง
อ๋อคือคือ
แล้วก็เอ่อพอทำสารก็สะสมต่ออีกสองครั้ง
เราใช้ตัวไหนบ้างครับพี่สะสมอาหาร
ก็ห้ายี่ห้าสามสิบตัวเดียว
อืม ห้ายี่ห้าสามสิบ
นะครับ
สองรอบ
แล้วก็ตัวเอ่อพอเราพอเราทำสารแล้วก็ทีนี้ก็เปลี่ยนเป็นเอ่อ ศูนย์ห้าสองสามสี่ก็ได้สักครั้งหนึ่ง
อืม
นะ แล้วก็ห้ายี่ห้าสามสิบครั้งหนึ่ง
ห้ายี่ห้าสามสิบ
หลัง เอ่อหลังหลังจากเราทำสาร
อีกครั้งหนึ่ง คือหน้าสองหลังสองเนาะ
นะครับ
แล้วผลเป็นไงบ้างตอนนี้หลังจาก
เนี่ยบานแล้วข้างหลังพี่โกบบ้านบานแล้วน่ะ
โชว์มากี่วันนะพี่ เอา
<laughs>
<laughs> ถ้าเป็นงูกัดแล้ว โอ้โหแล้ว
ดูมันเหยียดตีนหนูมาแล้วน่ะ
โอ้โห
นู่นข้างบนน่ะเต็มหมดแล้วมั้ยข้างบนน่ะ
โอ้นี่
<laughs> นู่น
อันนี้มันมาไวเกินเหตุป่ะพี่
อันนี้ก็
โอ้นี่ หางแย้
เก่งแค่เนี่ยมัน ฝนตกยังยังติด
โอ้โห เออช่วงนี้ฝนตกชุกไหมฮะ
ชุกชุก
อ๋อแล้ว แล้วเป็นแบบนี้
เนี่ย ก็เนี่ยที่คุณลงมามองข้างนี้เนี่ยข้างนี้เต็ม
ครับ
เนี่ย
โอ้โห
นี่ทั้งนั้นเลย
โอ้โหตายพี่หาน
นี่นี่กิ่งที่หัวพี่กบนั่นน่ะ
โอ้
เนี่ยเต็มเป็นแถวเลยนะ
อันอันนี้คือมันมาธรรมชาติหรือหรือโฉบสารกี่
อันนี้อันนี้อันนี้ทำทำทำสารทำสารแล้วมันดอกอ่ะผมผมต้องต้องการเพราะว่าอันเนี้ยจะเป็นวันที่หนึ่งมีนา
ทำสารแล้ว อ๋อ
ปัดดอกพฤศจิกแน่นอนรุ่นนี้
แล้วต้นนี้ทั้งต้นไหมพี่หรือยังไง
ทั้งทั้งทั้งต้นเดี๋ยวมันก็ตามหมดแล้วครับโน่โน่โน่ตามมาหมดแล้วนะ
อ๋อ
ถ้ามันออกซะได้มันก็ตามหมดนี่นี่ผมยังไม่ได้ขนาดยังไม่ได้เอ่อ
โอ้โห
ไอ้นี่มันนะเออเปิดตาดอกก็คือกระตุ้นตาดอกเขาหน่อย
อืมกระตุ้นตาดอกนี่พี่พี่หาน ทำยังไงฮะ
ก็ฉีดออกซินนั่นแหละ
อ๋อออกซิน
ครับ เนี่ยเนี่ยดอกมันเลยนะ นู่นน่ะไปกลมซุ่มมัน
โหมันไม่ใช่ต้นเดียว มีกี่ต้นนะพี่ส่วนใหญ่ที่เห็น
ก็เบญจพรรณน่ะ
อืม อ๋อนี่เนี่ยเพื่อนนะครับนี่
เนี่ยจะหมด ถึงยอดแล้ว
โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ยกระดุม
อันนี้กระดุมฮะ
อ๋อกระดุมนะ อืม
แล้วก็ พวงก็ออกพวง
อ๋อพวกนี้ก็ออกด้วย
หมอนก็มี
อ๋อมีหมอนด้วย <laughs> อ๋อคืออ๋อ
<laughs>
คือมันออกพร้อมกันนะแต่ว่ามันเก็บไม่พร้อมกัน เพราะอายุทุเรียนมันแตกต่างกันเนาะ
ผมพยายามจะทำให้ สิ้นเดือนมีนา ถ้าสิ้นเดือนมีนานี่ก็คือ
อ๋อ
ยังไงก็ ราคาเต็มที่
ครับ คือเขาเรียกว่าของใหม่
เนี่ยสิ้นเดือนนี้ผมก็จะเปิดนะแล้วก็ ไปดูว่ามันจะออก อันไหนไม่ออกก็เปิดทีนี้ก็เลือกกิ่งเปิดเอา
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหมอน เต็มหมด เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยตามหมอนนี่เนี่ยเนี่ยใสๆในหมอน
โอ้
นี่ครับเนี่ย นี่นี่ เนี่ยเนี่ย
โอ้โห นี่ตุ่ม โอ้
นี่นะตุ่มใสๆอันนี้อันนี้อันนี้ตุ่มเมื่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยอันนี้ตุ่มเพิ่งออก
ครับ อันนี้เพิ่งออกเนาะ
นี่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 พี่กบเนี่ยใสๆเต็มหมดเลยนะ
โอ้โห
นี่เพิ่งออกเนี่ย อืม เนี่ยถึงถึงปลายแล้วครับนี่นี่นี่ เนี่ย เนี่ยตรงปลายไม้ผมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่
ครับ
เห็นชัดไหมนะ ใช่ไหม
ครับ เห็น โอ้ นี่ให้เพื่อน
อืม
ชมนะฮะ ทุเรียนของพี่หาญนะ
เออ
ตอนนี้มี
นี่ครับนี่อีกนี่นี่ นู่น
ตุ่มตาดอกออกมาแล้ว
อย่างนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย เนี่ย
อืม
อันนี้หมอน
โอ้ นี่หมอนนะ มีทั้งหมอนทั้งกระดุมทั้งพวงมณี อืม
นี่นี่ครับเนี่ยพวง ใสๆ
โอ้
ผมเดินด้วย สิบห้าห้ายี่สิบแล้ว
อ๋อ ตอนนี้ที่เห็นนี่คือร่องรอยของสิบห้าห้ายี่สิบนะ
ครับ
ต้นขนาดนี้ใช้กี่โลครับพี่ สิบห้าห้ายี่สิบ
ก็ประมาณ ครึ่งโลกว่าๆเนี่ยเนี่ยพวงเนี่ยออกใสเต็มหมดเลย
ครึ่งโล อืม โอ้โห
อืมนี่กบมาทางนี้ก็ได้เนี่ย
อ่า เดี๋ยวให้ ให้
ไม่มีใคร
ให้ดู โอ้โห
นี่ อันนี้พวงครับ
อ้าว อืม อันนี้พวงมณีนะครับ ส่วนของพี่หาญนะฮะ พี่กบ พามา
ข้างบนนะต้องมี
เซอร์เวย์สวน เอ่อ
ข้างบนนะต้องมีเยอะ
ของพวกเรานะครับ ที่ ปีที่แล้วก็
เดินเดินตามขั้นตอนมาตลอด
ก็ติดตามนะเพื่อนๆหลายๆท่านติดตามของพี่หาญมา แล้วก็พี่หาญบอกว่าปีนี้
ถ้าก็ดูใบผมแม่งฟื้นหมดเลย
ทำตามแนวทางของอาจารย์โรจน์มาตลอดเลย
เนี่ยแล้วใบผมติด
ปีนี้ถือว่าทุเรียนเนี่ยไม่โทรมใช่ไหมครับพี่
มองไง
เพราะว่าปีที่แล้วใบไม่ค่อยดี
อ่าครับ
อืม
ดูใบ
ครับ
พวงเต็ม
อืม เนี่ย ต้นเล็กต้นนี้ก็ ก็ใบดี
แล้วแล้วแล้วต้นที่ว่าลูกเป็นแถวที่ว่าต้นต้นล้มแล้วยกขึ้นนะลูกเต็มหมดเลยนะแต่ว่าฟื้นหมดเลยเนาะ
อ่า อ่า นี่ฮะ ต้นนี้
ที่ว่าเมื่อก่อนที่ว่าใบกิ่งแห้งๆอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่เนี่ยเนี่ย
เนี่ย
ก็เนี่ยจำต้นที่เอ็นได้ว่าแล้วดูปลายดูปลายยอดผมเนี่ย
ครับ ครับ
ออกหมดเลยนะที่ว่าก้านธูปอ่ะหายหมด
อืม
ครั้งแรกเลยเราตัดลูกนะเราอย่าอย่าเดินปุ๋ยเคมีเด็ดขาดปรับสภาพดินก่อน
ครับ
ปรับสภาพดินด้วยยิปซัมแล้วก็เดินด้วยปุ๋ยของอาจารย์ทั้งสองเว้นยี่สิบห้าวันแล้วก็เราก็ไปวัดค่า
ครับ
พี เอช ดินถ้าค่า พี เอช ดินเราเป็นกลาง ห้าจุดหก ถึง หกจุดห้า ปุ๊บเราถึงค่อยเดินด้วยสูตรเสมอเท่านั้นเอง
อ๋อ <coughs>
เดี๋ยวพี่กบลองไปดูชุดชุดนู้นเนี่ยมามาทั้งดงเลย
โอ้โห เนี่ยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผม วันนี้ก็ พี่กบมาสวนพี่หาญนี่จะค่ำๆทุกทีเลยนะครับ นี่ฮะ เป็นบรรยากาศ
ที่ว่าลูกดกๆเนี่ยใบมันกลับมาหมดแล้วครับ
อืม
นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะ
อืม อันนี้กระดุมเนาะ
อ่ะที่พี่กบถ่ายมาเนี่ยมันคนละต้นละต้นกันนะ
ครับ
มาถึงนี่เลย
อืม
นี่นี่นี่กบนี่มาตามกิ่งมาเลยเนี่ยเดี๋ยวดูก็ตามนะถ้าผมเปิดเปิดกระตุ้นมันนะกระตุ้นตาดอกเนี่ยทั้งนั้นเลยนะอืม
อืม นี่
อืมเนี่ยเนี่ยเหยียดตีนหนูแล้วเนี่ย
โอ้โห
พี่กบเนี่ยเริ่มเริ่มจะเหยียดตีนหนูแล้วอืมไอ้นั่นน่ะ
ครับ เห็นแล้ว
เนี่ยเนี่ยทั้งนั้นนะนู่นพี่กบนู่นนี่ผมเพิ่งเห็นนู่นนี่เนี่ยพี่กบมาตรงนี้ครับนู่นเหยียดตีนหนูนู่น
โอ้โห นี่นี่นี่ อันนี้กระดุมนะฮะ โอ้โห คือพี่หานต้องการ
เนี่ยผมทำสารแค่ถึงตรงนี้เองครับ
อืม
เนี่ยแค่ที่ตัดหญ้าเนี่ย
อ๋อ
จากข้างหน้าถนนมาถึงเนี่ย
ชมเมื่อวันที่เท่าไหร่นะพี่
วันที่ยี่สิบ
ยี่สิบเดือนนี้นะ
นะครับ
เฮ้ย นี่วันที่จะยี่
เนี่ยสิ้นเดือนนี้ก็สิบวัน
อ๋อ ยังไม่ถึงสิบวันเลย
และและและ สิบวันแล้วก็ผมก็กระตุ้นตาดอกกระตุ้นตาดอกแล้วก็มาดูถ้ามันไม่พอผมก็ผมก็สะสมอีกรอบหนึ่งแล้วก็กระตุ้นอีกทีหนึ่งให้ออกทุกกิ่งอะไร
อืม <laughs> แล้วพี่ เอ่อ อย่างนี้ต้องต้องโฉบ
ก็ถ้ามันติดพอเราก็เราก็พอ
ซ้ำไหม เออก็คือเราจะรู้ว่ามันมันติดดีไม่ดีจะรู้ประมาณช่วงไหน ประมาณสักอีกกี่วัน
อีกสักประมาณ หลังจากเรากระตุ้นตาดอกก็ มาสังเกตภายในสิบวันนี้แหละ
อ๋อ
สิบวันนี้แหละแต่ไม่ไม่ใช่ว่า วันเปิดตากระตุ้นเขาแล้วไม่ใช่ว่าไปดูเลยนะก็ทิ้งเขาไว้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เริ่มมาดูมาดูถ้าไม่พอปุ๊บแล้วเราก็กิ่งนี้ไม่พอเราก็
ครับ อาทิตย์หนึ่ง อืม โฉบใหม่
มาเปิดใหม่
อืม
เพิ่มความร้อนเพิ่มความเครียดให้เขา
ครับ อืม โอ้โห นี่ข้างบนเนี่ยใบหนาแน่นมาก อ๋อนี่โฉบสารคือ ที่ฉีดยาฆ่าหญ้า
อย่างนี้ครับ ครับ
เออที่ตัดหญ้านะ ไม่ได้ฉีดเนาะ
ใช่ครับ
ตัดหญ้าเอา แล้วฝั่งที่ไม่ได้โฉบยังไม่มี
จากจากนี่ขึ้นไปยังยังไม่มีครับยัง
ยังไม่มี อ๋อแต่ว่าใบ
เนี่ย อ่าผมเพราะใบมันยังไม่ยังไม่พร้อมไง
เออ
ผมผมกะว่าเนี่ยผมเร่ง เร่งใบชุดนี้ก็พอดีเนี่ยพอดีวันที่ห้า
อืม
วันที่ห้าผมก็ทำเท่ากับทำเร็วฝ่าปีที่แล้ว ได้สิบวัน
อ๋อ
ปีที่แล้วมันผมขายเอ่อ สิบมีนาผมก็จะล่นมาให้ปลายเดือนมีนาเลย
อืม
ราคามันก็ยังเดิน ตรงนี้ มันมันนั่นมัน มันเราไปใบผมออกสามชั้นติดแล้วเนี่ย ครับ
เนี่ยครับเพื่อนๆแปลงพี่หานที่เคยมีปัญหาใบไม่ค่อยมีนะ แต่ปีนี้
เนี่ย
ตอนนี้ใบโอ้โหเนี่ย
ใบเต็มหมดแล้ว
ใบเต็มเลยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องระวังอะไรครับพี่เพลี้ยป่ะ
อ๋อตอนนี้ก็มาเลยเลยอันตรายของของจักจั่นแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็หนอน
อ๋อ
ขนาดผมนั่นนั่นยังโดนจักจั่นไป ชุดหนึ่งเลย
ครับ
เนี่ยที่ตกดู ดูใบ ที่ว่าโดนลมไปแล้ว แล้วเผาไปข้างหนึ่งเลยแล้ว เขาก็ถามมาว่าต้องตัดกิ่งไหมเนี่ยผมเอาไว้เนี่ยดูใบครับนี่
อืม
ที่ว่าโดนลมไปหมดเลย
โอ้
เนี่ยทำไว้แล้วปีหน้าก็โดนลมอีกปีนี้ก็โดนลมอีก แต่ผมยังยังต้องฉีด ฉีดกันแมลงอยู่นะเพราะมันออกอีกเนี่ยมันออกหางดาบอีกเนี่ย
อืม ครับ
เนี่ยมัน
อืม
มันมีอีกรุ่นหนึ่งเลยเนี่ย
ครับ
ไอ้รุ่นทำสารได้ก็มีไอ้รุ่นนี้ออกมาอีกก็มี
คือ มันจะออกมาช่วงไหนยังไงเราก็ทำตาม
ต่ออ่ะ
ช่วงของมันจังหวะของมันที่มัน
ใช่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 ครับ
โดยที่ไม่ต้องไปเขาเรียกว่าเก๊ก
ทำตามคือ เชื้อจักจั่น
อืม
แล้วก็ หนอน แล้วพอหลุดจากหนอนใบแก่มันก็คือลายแดงมันก็แค่นี้
อืม คือโดยที่ว่าปีนี้ทุเรียนหรือปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยทุเรียนเนี่ยจะ
ธรรมชาติของเขา
เรียกว่าไม่ว่าออกจะช่วงไหนก็ตามเนี่ยได้ราคาแทบทั้งนั้น
ใช่ใช่เพราะปีที่แล้วทุเรียนมันมันขาด
ครับ
ดูนะ กบดูใบ
อืม
นู่น ออกใหม่หมดเลยทั้ง
วันนี้ตอนนี้
อันนี้อันนี้คือล็อกสอง
ครับ
แต่ว่าพี่กบจะงงล็อกสามผม
เออเดี๋ยวไปดูล็อกสามต่อ
นี่อ่ะหันไม่ได้เลย
อันนี้ล็อกสองนะของพี่หาญนะครับ
เนี่ยถ้าใบนี้แก่มองไม่เห็นกิ่งแล้วเนี่ย
อืม อันนี้ล็อกสามของพี่หาญนะครับปีนี้พี่หาญจะทำประมาณทักกี่ต้นนะฮะทั้งหมดเลย
อันนี้อันนี้มันออกมาใบมันพร้อมกันหมดทั้งทั้งทั้งดงเลยครับ
ครับ
อันนี้เฉพาะชุดนี้นะเอ่อ อยู่ประมาณห้าร้อยกว่าต้น
โอ้โห
ล็อกเนี้ย
ห้าร้อยกว่าต้น
ไปถึงเขานู่นนะ
เฉพาะรุ่นนี้
พูดถึงล็อกสามนะล็อกเดียวนี่นะ
รุ่น อ่าล็อกล็อกนี้ล็อกเดียวห้าร้อยกว่าต้น
ล็อกเดียวแต่แต่สองซีกนะ
ครับ ซีกนู้นด้วยนะซีกนู้นนะซีกนู้นด้วยแล้วซีกนี้ซีกนี้นะ
เออ เพราะซีกนี้มันสามร้อยหกสิบ กว่าสามร้อยหกสิบแปดต้น
โอ้โห
เนี่ยซีกนี้จากถนนมา
ครับ
ถึงริมสวนนะ
มันมันโตขึ้นเยอะเลยนะพี่ นะ
ดู
ทุเรียนเกือบชนกันแล้วนะ
ไปนึกไปนึกถึงภาพไอ้ที่ว่ามันไม่มีใบตอนกระตัดลูกอ่ะ
ครับ
เนาะไปกบ
อืม
ส่งไปเนาะ
ตอนนี้ คือของพี่หาญเนี่ย ความกว้างอยู่ที่เจ็ดเมตรใช่ไหมพี่ เจ็ด
หกหก
หกเหรอ
นะครับ
หกนี่จากนี้ไปนี้หกเมตรเองเหรอ
หกเออหกเองครับ
อ๋อ เนี่ยผมดูเหมือนว่าเจ็ดเจ็ดเมตรด้วยซ้ำไปอ๋อหกเมตร
ไอ้ชนเนี่ยชนชนเนี่ยผมไม่กลัวเดี๋ยวผมคิดยอดแต่งพุ่ม
อ๋อ แล้ว อย่างแปลงนี้จะฉบสารเมื่อไหร่ครับ
ก็ผมกะว่าวันที่ห้าเนี่ย
อ๋อวันที่ห้าที่ถึง
นะครับ
ห้ากันยา
ครับ
ทั้งทั้งแปลงเลยไหมฮะพี่
ทั้งทั้งแปลงทั้งแปลง
ทั้งพร้อมกันเลยทั้งแปลงเลยสามร้อยกว่าต้น
ครับครับ ครับ ทั้งหมดห้าร้อยกว่าต้น
อืม ว่าห้าร้อยกว่าต้นห้าร้อยกว่าต้น โอ้โห
ไหน
อืม โอ้โหใบนะฮะของพี่หานใบมาดีมากเลยปีนี้
นี่สามชุดนี่ครับเนี่ย
โอ้โห
ใบมาสาม
นี่ฮะดูมันไล่กันมาแบบ อ่ะก็คือ
เนี่ยใบใหม่
มันจะแก่ช่วงไหนยังไงเราก็
อ่ามันใบใหม่นั่นแหละ
เออเขาเรียกว่าโอ้โหนี่แขนงเพียบเลย
เนี่ยใบใหม่ แล้วก็มา แต่งไปซีกหนึ่งแล้วพอดีวันนี้ลูกน้องตัดลองกองดูใบดูใบแขนง
อืม โอ้โหใบ อืม ตอนนี้พี่หาญลงทุนไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
แสนกว่าบาท
โอ้โห คือได้ใบขนาดนี้
นะครับ อันนี้มันจะมีมีสามชุดนะใบผมเสียไปชุดหนึ่งชุดแรกอะเนี่ยแล้วมันจะมาออกชุดนี้อีกครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอชุดที่เสียไปมันได้มาทดแทนชุดนี้เป็นชุดที่สามอีกเนี่ย
อืม อืม
อันนี้หนึ่งชุดใบนะนะ
ครับ
หนึ่งชุดแล้วก็จะมา มาอันนี้ มาอันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยใบเนี้ยชุดที่สองเนี่ยแล้วมันจะมีรุ่นหางดาบเนี่ยเนี่ยเนี่ยมารุ่นนี้อีกชุดหนึ่งเนี่ยครับเนี่ยรุ่นรุ่นรุ่นที่ยังไม่บานเนี่ยยังไม่ขี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับ อืม
ไม่มีแมลงเลยครับ
หมายถึงว่าเราเอาอยู่อะนะ
อ่าครับ
ใช้ใช้ยาอะไรช่วงนี้
ก็ต้องสลับสลับกลุ่มยาฮะ
อ๋อสลับ อืม
ไม่สลับเอาไม่อยู่มันมันพัฒนาหนีเราไง
กี่วันพ่นทีฮะ
สิบ
สิบวัน
ฮะเจ็ดวันก็ไม่ไหวเพราะสวนมันใหญ่เพราะ
อืมมันใหญ่จัดเนาะ
ผมพ่นสามวันเหลืออีกสามวันฉีดอีกแก้วเงี้ย
อ๋อ ใช่ โอ้โหสวนใหญ่ แถวนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ชาวบ้านใกล้เคียงสวนคนอื่น
เขาเขาไม่ไม่รู้ผมแต่เขาก็มาดูของผมกัน
คนมาดูพอใจไหมพี่
เขาก็ถามนั่นแหละผมก็บอกว่ามันก็เดินตาม step ไปเรื่อยเราอย่าไปมั่วกับมันเพราะมั่วกับมันมัน
อืม
เราคิดว่ามัน เอ้ยทำไมมันโทรมอะไรเงี้ยเราอย่าคิดว่าปุ๋ยขาดปุ๋ยขาดปุ๋ยแล้วก็ไปใส่ปุ๋ยใส่ยิ่งใส่ดินเรายิ่งเสีย
อืม ยิ่งเสีย
เออ
อ๋อ
เราต้องมาดูหาต้นสายปลายเหตุมัน เนี่ยดูใบเก่าผมไหมครับเนี่ยใบเก่าผมยัง
ดูต้นเหตุ
เนี่ยเนี่ยใบเก่าผมยังดำปื้อ
ทางใบก็อาหารพืชจุลธาตุอะกี่วันครั้งครับพี่
สิบวันเหมือนกันครับ
สิบวันเหมือนกัน
ครับเนี่ย
คือตอนนี้ต้องใช้สิบวันเลยนะครับ เพราะว่า
อ่าก็ดู
โอ้โห
สิบวันดูใบครับ
แคลเซียมโบรอนด้วยไหมฮะ
ใช้ใช้
อืม ใช้ตลอด
ใช้ตลอดเพราะสั่งของพี่กบผมก็สั่งทิ้งอย่างละสิบ
ครับ
อย่างละสิบชุดก็คืออยู่ได้อยู่ได้เดือนหนึ่ง
อืม
อยู่ได้เดือน
ดูที่ใบดูต้นนู้ย
ดูใบไหมว่าไปถึงนู่นเลยนะ นู่นนะถึงติดเขาว่าใบแบบเดียวกัน
โอ้โห เนี่ยฮะ เพราะว่าพี่หานเนี่ย
เนี่ย
จะเห็น
ไม่มี
หลายๆท่านคงติดตามเนาะและเห็นตลอดเลยนะตั้งแต่
ไม่มีแมลงเลยครับ
ตั้งแต่ตอนที่มีวิกฤตเนาะตอนที่ช่วงใบไม่ไม่ไม่พอใจอะไม่น่าพอใจอะแต่ว่าปีนี้นะครับเขาก็ไม่ได้ชะงักไม่ได้อะไรนะฮะโทรมหรืออะไรนะทุเรียน
ดู
ทุเรียนเขาเรียกว่าไม่มีใบแต่ลูกเอาลูกไว้เยอะอะไรเงี้ย
จนผมมาทำเป็นใบแบบนี้ได้นะ
ซึ่ง ครับ
ดูใบผมเลี้ยงใบ
อืม
อืม
แต่งกิ่งไปเยอะไหมพี่
เยอะเยอะ เนี่ยเดี๋ยวผมแต่งแขนง
อ๋อ
แต่งเสร็จไปซีกนึงแล้วเดี๋ยวแต่งลงเพราะผมต้องรีบแต่ง
ครับ
ถ้าเดี๋ยวผมทำสารแล้วเนี่ยถ้าไม่มีแขนงเกิดอ่ะ มันไม่มีตัวแขนงดึงดึงอาหารที่เราสะสมลงท้องกิ่ง ผมต้องเร่งทำตัวนี้ให้ได้ไง
อืม อ๋อ คือต้องการแขนงเหมือนกัน
ต้องการเหมือนกันแต่ตอนเนี้ย
อืม
ถ้าผมทำแล้วระยะมันยี่สิบวัน ระยะยี่สิบวันมันออกมาถ้ามันออกดอกมาแล้วเราไม่เอาตัวนี้ออกอะมันจะเต็มมันจะเต็มไปเลยคือมันไม่มีที่จะออกดอกนะ
อืม
ผมก็เลยต้องรีบเอาออกเนี่ย
เอาออกก่อน
เอาออกวันหนึ่งบอกให้ลูกน้องเอาออกให้เสร็จแล้วออกแล้วแล้วแดงๆเล็กๆไม่ต้องเอาออก
อืม ครับ
เอาเฉพาะใบแก่ ไม่เดี๋ยวมันไม่มีตัวดึง
อืม
ไอตอนที่เราไอตอนที่เราจะ เออเราสะสมไปแล้วเนี่ยไอตอนที่เราจะกระตุ้นตาดอกเขาเราเราก็ฉีดแค่นี้เองเนี่ย
อืม
อาหารเขาเราต้องดึงให้เขากลับมาอยู่นี่ให้ได้คือตัวเนี้ยตัวดึงเนี่ย
อืม อ๋อ นี่ฮะ ถือว่า
เนี่ย ดูใบใหม่เนี่ย เมื่อก่อนเป็นก้านธูปหมดเลยครับเนี่ย
เออ ใช่ฮะ
เนี่ย
อืม ใบแบบ เขาเรียกว่าต้นสมบูรณ์มากๆอะ
ที่เก็บลงมองลงไปเราดูใบดูปลายใบนะ อืม
อืม
เนี่ยแล้วลงส่งกลับไปนี่ใบใหม่งั้นเนี่ย
อืม นี่ฮะ พี่กบให้ดูนะครับเพื่อนๆครับ
ใบใบผม มาทั้งแบบนี้ทั้งสวนเลยเนี่ยผมผมถึงว่าทำทำทำง่ายหน่อย
อืม
มันไม่ออกมันไม่ออกกระโดดตรงนู้นต้นตรงนี้ต้นไง
ครับ มันมารุ่นเดียวกันหมดเลยนะ
อ่าครับ
มองดูแล้วใบรุ่นเดียวกันเกือบ
รุ่นเดียวกันทั้งทั้งทั้งหมดเลยครับ
เกือบ เกือบ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นะ เนี่ยเดินมาหลายต้นแล้วก็
ไม่มี ไม่มีอะไรเพราะว่าผมฉีด copper ไปหนหนึ่งแล้วเดี๋ยวชุดนี้แก่ปุ๊บผมก็ฉีด copper อีกอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
คือทำตามอาจารย์ที่อาจารย์เขาบอกเถอะ ใบชุดนี้มันเราจะได้อยู่เลี้ยงลูก
โอ
แต่ขอ้งผมอะไงก็โดนลม
ดู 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 แขนงมา โอ้ เต็มต้นเลย นะ
ใบแขนงไม่มีไม่มีแม้แต่เพี้ยจักจั่นเพี้ยแป้งเพี้ยหอยอะไรไม่มีนะ
ท่านใดที่ชมคลิปพี่กบนะ มีอะไรสอบถามหรือมีอะไร อ่า พูดคุยกับพี่หาญเนาะ ก็คือคอมเมนต์ใต้ ใต้คลิปเลยนะฮะ เดี๋ยวพี่หาญ อ่า พี่หาญจะดู ดูตลอดเลยนะ เผื่อ อาจจะ เป็นข้อแลกเปลี่ยนกัน
บอกบอกเบอร์ บอกเบอร์เข้าไป
เบอร์ เบอร์พี่หาญเบอร์อะไรนะ อีกครั้งหนึ่ง
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
สามเก้าสองเก้าเจ็ดสี่สอง
อืม อ่ะ โอเค เดี๋ยวพี่กบอ่านใต้ ใต้คลิปด้วยนะครับ เผื่อเพื่อนๆนะที่อยากจะปรึกษานะพี่หาญ
ดู
อ่าว่า
แล้ว แล้วใบผมไม่มีเหลืองนะที่ที่แรกเลยถ้ามันมันเหลืองปุ๊บเนี่ยคือมันขาดกำมะถันผมอัดกำมะถันตลอดเลยนะ
โอ้โห อืม
กำมะถัน
กำมะถันเดี่ยวเหรอ
ไม่ไม่เดียวไม่ไม่เดียว
อืม
กำมะถันบวกอะมิโนบวก
อ๋อ นี่นี่ เดินมาจนขนาดนี้ก็ยังไม่ถึงครึ่งแปลงเลยนะเพื่อนๆ ก็ถือว่าเสมอกัน นะครับใบมารุ่นเดียวกันหมดเลย
อ่า ออกรุ่นเดียวหมดเลยนะ
อืมก็ไม่มีอะไรเนาะก็คือ ตามสเต็ปนะฮะก็คืออาหารพืชจุลธาตุทุกสิบวัน ยาหนอนยาแมลงก็ทุกสิบวัน ตอนนี้ก็ เรื่องน้ำก็ไม่กังวลเนาะเพราะว่า
น้ำยังไม่ยัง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 ไม่ต้องเพราะมันยังมีฝนสองวันมันตก
ฝนมา
เราเราตอนนี้เราไม่ต้องการเราไม่ต้องการน้ำฝนซะด้วยเพราะเราทำทำสารอยู่อยู่ล็อกนึงไง
ครับ ครับ ครับ
แต่ล็อกเนี้ยเอ่อ ถ้าเขาไม่ตก เราไม่อยากให้ตกเพื่อจะเอาเอาเอาลูกชุดนู้นแต่ไอชุดนี้เราก็ต้องเข้าเงี้ยผมก็เลยว่าเออสองวันตกสามวันตกก็ไม่เป็นไร
อืม อืม คือเราทำสารไปแล้วล็อกหนึ่งนะ
นะครับ
อ่า
ใบใหม่ทั้ง
โอ้โห
ใบที่ว่าพี่กบมาแล้ว
นี่ฮะ นี่นี่
นู่นนั่น
โอ้โห ต้นขนาดนี้ได้ถึงต้นละห้าสิบอย่างต่ำนะเนี่ย ถ้าพูดถึงไว้ลูก แปลงนี้หกปีใช่ไหมพี่ หกปีป่ะ
ใช่ครับใช่
อ่า แปลงนี้หกปีนะครับ อืม หกปีก็ได้สัก สามสิบสี่สิบก็ได้เนาะ
ได้ได้
อืม สามสิบ สามสิบลูก
เพราะว่าปีที่แล้วใบมันไม่ขนาดนี้ยังเกือบสามสิบ
ครับ
เนี่ยนะไปกบดู
โอ้
ของ
อืม
ปีที่แล้วมีโรคประมาณสองร้อยกว่าต้นแต่ตอนนี้ผมก็รักษาด้วยของผมเองสูตรผมเอง
อืม
จนเหลือแค่สิบกว่าต้นนี่ เพราะผมขยันหว่านยิบซ้ำมาหน่อยให้ปรับปรับดินให้ ให้ดีนิดนึง
โดโลไมต์ใช้ไหมฮะ
ไม่ใช้ผมไม่ใช้เลย
อ๋อ
หน่อยเดี๋ยวดูลงไม้เดี๋ยวดูลงไม้เดี๋ยวดูสวนนู้นนะเขาใช้อยู่นะเดี๋ยวไปดู
คือยิบซ้ำ อืม แต่ว่ายิบซ้ำเนี่ยก็คือ เอ่อ ใช้ตอนช่วงไหนครับพี่
มันมันได้สี่ตัวไงมันได้ธาตุอาหารทั้งสี่ตัว
ครับ พี่ใช้โดโลไมต์ช่วงตอนไหน ตอนเก็บผลแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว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 ชุดเนี้ยใช้อีกทีนึง
อ๋อ ยิบซ้ำนะยิบซ้ำ
นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยใบใบชุดนี้
อืม
ใช้อีกชุดทีนึง แต่อันนู้นหวานไปแล้วล็อก
อืม อย่างต้นขนาดนี้พี่ใช้ประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
ก็ถ้าเราคำนวณมันก็อยู่ประมาณครึ่งกิโลกว่าๆถ้วยยางอ่ะประมาณถ้วยยาง
อ๋อ แล้วก็อย่างสารปรับปรุงดินเนี่ยใช้ไปกี่รอบแล้ว
สลับใช้ใช้ไปสองรอบเหมือนกันอย่างละสองละสองละสอง
อ๋อสองรอบ อืม กี่วันครั้งอ่ะ
ก็พี่กบเอามาให้ผม เอ่อสี่สิบสองครั้งอะ
อ๋อ
สี่สิบลูกอะ
แล้วก็ใช้ตอนนี้ก็คือสิบห้าห้ายี่สิบ
อ่าตอนนี้เดินเดินสิบห้าห้ายี่สิบ
อืม
เดินสิบห้าห้ายี่สิบสลับกับเอ่อฉีดยา แล้วก็เราก็ใส่แต่น้อยเราใส่ ยี่ห้าวันหรือเดือนหนึ่งเราใส่หนก็ได้
อืม ต้นประมาณครึ่งโล
เออ
อืม
เราไปใส่เยอะมัน ผมผมก็บอกว่ามันกินไม่มันไม่ได้กินแบบกาแฟ
ใช่ใช่ ค่อยๆกินเนาะ
เออไม่ได้ซดทั่วภาพเลยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย โอ้โห เนี่ยพี่หานเขาจะเก็บพวกกิ่งเนี่ย เนี่ยตอน
แล้วเดี๋ยวผมผมตัดหญ้าทำทำสารปุ๊บผมก็คาดออก
คัดออก
คาดออกมาไว้แนวนี้ครับ
อืม
เนี่ยแนวเนี้ย คาดออกจนโล่งหมดเลย
ครับ
จนฝ่าดอกผมพอใจ ผมก็เอาคืนที่
อ๋อ
เอาคืนที่ครับ
เพื่อที่จะเก็บ
ให้โศกให้กระโศก
อ่า เก็บความชื้นไว้หลังจากนั้นนะนะ แต่ตอนแรกต้องทำเอาออกมาเพื่อให้โศก
อ่า
เพื่อให้ดินโศก
อ่าใช่ใช่ครับใช่ ผมว่ากระตุ้นไม่เท่าไรน่าจะออกเลยนะ
อืม อันนี้ยังไม่โฉกสารนะครับ
ยังยัง
แต่อย่าเผลอเห็นตัดออกนะ
<laughs>
<laughs> อืม คือถ้าปล่อยก็ก็ออกนะแต่ว่ามันอาจจะไม่เสมออาจจะไม่เสมอ
ออกปล่อยก็ออกปล่อยก็ออกเออใช่ก็ช้าหน่อย
อืม ช้าหน่อย
แล้วผมก็อยากจะหนีลมหนีฝน
อืม
เนี่ยครับ
ปีนี้คิดว่าตั้งใจว่าพี่หานตั้งใจว่าจะเอาให้ได้ก่อนเดิม
นี่อีกซีกหนึ่งนะครับเนี่ย สิบวันอีก
มาก มากกว่าเดิมสิบวัน
ฮะ
ไวกว่าเดิมเนาะ
ครับครับ
ปีที่แล้วตัดเมื่อ
อ่าสิบเมษา
สิบเมษา
สิบเมษา
อ๋อ
ปีนี้ผมว่าจะเอาสิ้นเดือนมีนา
อ่าโอ้สิ้นเดือนมีนา
สิ้นเดือนมีนา
เนี่ยเพื่อนๆครับ เป็นสวนของพี่หานใหญ่โตมากเลย มองสุดลูกหูลูกตาเลย
เนี่ยอีกซีกหนึ่งอะที่ว่า ข้างอันนี้ห้าร้อยกว่าต้นเนี่ยอันนี้
อืม
ผมแบ่ง แบ่ง
ครับ
ทางรถวิ่ง
ครับ
เนี่ยเนี่ยมองไปครับเนี่ยใบ
ใบเสมอ
ใบใบเมื่อปีที่แล้วเป็นแบบไหนเนี่ยนูเนี่ย
อืม เนี่ย ผมก็มามืดแล้วด้วยเนาะ ก็แสงอาจจะไม่พอ เนาะ แต่ว่าก็ได้ได้เยอะเลย ได้เนื้อหาเยอะเลยนะ เอ้ย คลิปเยอะเลยนะฮะ ข้อมูล ภาพบรรยากาศของสวน
เนี่ยของเขาเนาะใส่โดลไม้
อ๋อ ทางนู้น อ๋อ มี มีสวนข้างๆใบเหลืองมากฮะ ผมไม่ขอลงรายละเอียดนะครับ ก็วันนี้ก็ขอนะฮะ คือ คือเห็นเลยนะฮะ เห็นกับตาเลยนะฮะ สวนติดกันวิธีการทำต่างกันเนี่ย ผลลัพธ์ต่างกันมากเพื่อนๆครับ นะ คือฝั่งนู้นเนาะ ผมก็ไม่ได้ลงไปเลย ก็ขอนะฮะยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน
เนี่ยแต่ตอนตอนเนี้ยตอนเนี้ยเราเดินผ่ากลางสวน
ใช่ใช่ใช่
เนี่ย ตอนเนี้ยเดินผ่ากลางสวนแล้วดู
อ่า เดี๋ยวขอเดิน
ดูใบชุดนี้ไปนะ
เนี่ย เนี่ยใบที่เห็นเนี่ยนะครับ มันมืดแล้วด้วยเนาะ อาจจะเห็นไม่ชัดเจน
อ่า ไม่ก็จะไม่ก็จะถ้ามีแสงก็จะเห็นถึงถึงหน้าถนนนู่นแหละนะถึงล็อกหนึ่งอะนะ
ใช่ ก็ยินดีเบื้องต้นนะกับเรื่องของพี่พี่หาญทำใบได้ดีมาก แล้วก็ตอนนี้มีการเขาเรียกว่าได้เห็นดอกบางส่วนแล้วก็ถือว่า
แต่ใบผมมาไม่มีรวงสักต้นเลย
ครับ แต่ใบดีนะใบดีทุกต้นเลยนะเพื่อนๆครับ
เข้า ออกทุกต้น
อืม โอเค
ทำสารนี่เดินเดินเว้นแต่ต้นเล็กอย่างเดียวพอ
ครับ โอ้โห คือไม่มีต้นไหนเว้นไว้เลยนะฮะได้ได้เก็บลูกทุกต้นแน่นอนนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่หาญในส่วนนี้ในเบื้องต้นนะครับ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พี่กบขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณพี่หาญครับสวัสดีครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะพี่หาญนะ
ครับครับสวัสดีครับ ครับผมครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ